สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้จะเปิดดวงเดือนกุมภาพันธ์ปักแรกวันที่หนึ่งถึงสิบห้านะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ คนที่เกิดชาวราศีมังกรนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณคือคนที่เกิดเดือนมกราคมนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะคะ ขงเบ้งนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ คนฉลาดนะคะ <laughs> เป็นคนเป็นนักวางแผนนะคะ เอ๊ะ ทำไม อ่ะ หันทางนี้ ยังไงดี อืม นักวางแผนของเรานะคะ อืม คนฉลาด คนเก่ง ฉลาดแกมโกง ฉลาดแกมโกงเลยทีเดียว อ่ะ เริ่มจากการงานนะคะ จะเปิดไพ่การงานการเงินความรักนะคะ ปักแรกเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยนะคะ โอ้ย ไพ่หล่น เอาให้เลยแล้วกันนะคะ ไหนๆก็หล่นแล้ว <laughs> ไพ่หมุนเงินเลยนะ เออ ใบแรก อ่าไหนขออีกสองใบนะคะ ในเมื่อเปิดมาแบบนี้แล้วแม่ขอแม่หมอขอจับแบบนี้แล้วกันนะคะ อืม การงานนะคะ โอ้โห การงานนี่โดดเด่นมากสำหรับการต่างประเทศนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ไพ่ใบแรกนี่นะคะ ท้าววิรูปักษ์นะคะ ไพ่หมุนเงินนะคะ ใบที่สองนะคะ พระพรหมฤาษีนะคะ และใบที่สามนะคะ พญาครุฑกับนางกากีนะคะ ช่วงนี้เดือนนี้ปักแรกเดือนกุม เอ่ย เดือน เดือนกุม เอ้ย พูดถูกแล้วเนาะ เออ ปักแรกเดือนกุมภาพันธ์นะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรนะคะ การงานคุณโดดเด่นมากนะคะ เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ งานราชการ โอ้โห ดีเวอร์เลยนะ มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนผลักดันอยู่เบื้องหลังนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางต่างประเทศเกี่ยวกับการงานนะคะ ใครที่ทำ เอ่อ เกี่ยวกับ เอ่อ ราชการ ที่ดินนะคะ อืม อสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการงาน การเงินการธนาคาร Finance นี่ จะโดดเด่นมากในช่วงนี้นะคะ โอ้โห คุณเป็นของเบ้งอะ จัดการได้ทุกเรื่องโดยเฉพาะการเงินนะคะ ใครทำงานเกี่ยวกับบัญชีการเงินนี่ โอ้โห โดดเด่นจริงๆ ประสบความสำเร็จ อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้เดินทางต่างประเทศนะคะ มีเกณฑ์จับเงินด้วยนะเนี่ย หรือใครที่ต้องการการเล่นหุ้นหรือการลงทุนนี่ก็ไปได้สวยนะคะ ก็ใช้ความสุขุม ใช้ความรอบคอบระมัดระวังในทุกๆเรื่องของการทำงานแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ โอ้ การเดินทางต่างประเทศเด่นมากนะ สำหรับชาวราศีมังกรปักแรกเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อืม อ่ะ ทีนี้เรามาดูการเงินนะคะ ปักแรกเดือนกุมภาพันธ์การเงินจะเป็นอย่างไรชาวราศี มังกรนะคะ อ่า การเงินนี่ไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ พระนางเบญจกัลยาณีนะคะ ไพ่ใบที่สองนี่ พระแม่อุมานะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ เทพพุทธนะคะ การเงินเรื่อยๆ มาเรื่อยๆนะคะ ไม่หวือหวาอะไรนะคะ กินดีอยู่ดีนะคะ ถึงแม้คุณจะมีภาระบางอย่างในช่วงนี้ที่คุณต้องจัดการหรืออะไรที่เป็นหนี้สินที่ระยะยาวหรือว่าคุณมีก่อนหน้านี้ยาวแล้วเนี่ย คุณจะจัดการได้ในช่วงนี้นะคะ อืม มีเกณฑ์ที่จะจัดการอะไรที่เป็นภาระหนี้สินบางอย่างออกไปได้นะคะ อืม แต่อาจจะบางคนอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย แต่ก็น่าจะแบบ มีบางอย่างที่แบบเออหนี้สินลดลงหรือตัดภาระหนี้สินได้บางอย่าง แต่ยังไม่หมดซะทีเดียวนะคะ มันต้องใช้ระยะเวลา แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ การกินอยู่ดีกินดีนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมาย แต่คุณก็ไม่ลำบากอะไม่อดอะเออ มีกินมีใช้สมบูรณ์พูนสุขเลยทีเดียวนะคะ ไพ่พระนางเบญจกัลยาณีนะคะ ช่วงนี้บุญส่งผลนะ จะได้ลาภปากบ่อยๆ จากคนรอบข้างนะคะ เออ พูดดีเป็นสีแก่ปากแถมได้ลาภปากอีกต่างหากนะคะ ชาวราศีมังกร อ่า อันนี้คือการเงินของคุณนะคะ การเงินดีมากนะ อืม อ่ะ การเงิน ทีนี้เรามาดูความรักนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะคะ อุ๊บ <laughs> อ่ะ ยกให้นะคะ ความรักของคุณนะคะ โอ้โห โดดเด่นมากนะคะ คือคุณจะได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีนะคะ จากคนรอบข้าง จากคนที่คุณรักนะคะ อืม คือแบบ อยู่อย่างคุณหนูเลยนะ เออ ไม่ต้องลำบากอะไรนะคะ คู่รักทำให้หมดนะคะ โดดเด่นกับความรักที่แบบเพศเดียวกันด้วยเหมือนกันในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเอ่อมังกรนะคะ อีกสองใบเนาะ อืม ราชสีห์ แล้วก็เมขลากรรมสูรนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ แต่ก็รักกันดีนะ เออ จริงๆไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยนะ เออ เป็นความรักที่แบบ เออก็มีความหวือหวานะ เออ ช่วงนี้อาจจะมีการไปท่องเที่ยวทะเลภูเขาได้เหมือนกันนะคะ เออ ใครที่ เอ่อ มองหานะคะ มีเกณฑ์นะคะ ไม่ได้มองหาหรอก มีเกณฑ์ มีเกณฑ์ได้ไปท่องเที่ยวนะคะ กับคู่รักคนรักนะคะ ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวภูเขาป่าไม้นะคะ อืม มีเกณฑ์แบบบินนะ บิน เออ <laughs> อืม มีความสุขไปแล้วมีความสุขสนุกสนาน ไม่ต้องกังวลกับ ความสัมพันธ์นะคะได้ไปเที่ยวท่องเที่ยวด้วยกันความสัมพันธ์จะยิ่งมั่นคงแล้วเอ่อแน่นแฟ้นขึ้นนะคะเออลองไปนะสำหรับคนที่มีคู่นะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้ก็วิตกกังวลนิดนึงนะเพราะว่าคุณอาจจะ ไม่แน่ใจว่าจะยังไรดีจะคบดีไหมวิตกกังวลกับเออคบกันไปแล้วชีวิตหลังการคบกันจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ต้องกลัวเลยอืมมีเอ่อ ไพ่อะไรแม่หมอพูดไม่ถูกเลยพระนางสุพรรณมัจฉาไพ่ใบนี้ถ้าคุณคบกับใครนะคะคุณคนนั้นจะดูแลคุณอย่างดีไม่ต้องวิตกกังวลไปนะคะ ถึงแม้มันจะมีเรื่องบางอย่างนู่นนี่นั่นให้มาแบบจุกจิกวุ่นวายใจนะคะมันเป็นเรื่องที่แบบเออไม่ได้สาระสำคัญอะไรนะคะอืมมีเกณฑ์ที่เจอกันจากเอ่อออนไลน์นะคะหรือแม้แต่การเดินทางนะคะอืมเนี่ยใครเดินทางเอ่อไปไหนนะคะจะมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่รักนะคะเออแล้วเขาจะดูแลคุณอย่างดีเนาะอ่านี่คือความรักของคุณนะคะ อืม ก็ประมาณนี้นะคะไพ่ความรัก ดีนะคะอืม คนที่มีคู่อยู่แล้วอะมีเกณฑ์ที่อาจจะแบบเออคุยกันไม่ค่อยถูกคอหรือมีสถานการณ์หรือมีบางอย่างที่ทำให้เกิด การทะเลาะกันนะคะแต่ไม่ได้สำคัญอะไรนะคะรวมๆแล้วก็ยัง ยังเป็นคู่ที่รักกันดีนะคะถึงบอกว่าเฮ้ยต้องเดินทางหน่อยถ้าไปได้ไปเที่ยวด้วยกันสักแห่งหนึ่งนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ความรักจะดีขึ้นแน่นแฟ้นขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหานะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรปักแรกเดือนกุมภาพันธ์ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะเป็นเดือนที่มีแต่ความสุขนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ